จังหวัดลพบุรีขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาและหารือคณะทำงานจัดงานวันดินโลก ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประชุมหารือคณะทำงานจัดงานวันดินโลกจังหวัดลพบุรีโดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดลพบุรีได้ปรึกษาหารือพิจารณาโครงการและกิจกรรมในพื้นที่โดยบูรณาการจากเจ็ดภาคีเครือข่ายนะคะประกอบด้วยภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนภาคศาสนาภาควิชาการภาคสื่อมวลชนและภาคประชาสังคมในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติด้านต่างๆเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณทั้งการสาธารณกุศลการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตในมิติงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนเพื่อน้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาครบ หก รอบซึ่งเป็นมหามงคลอีกวาระหนึ่งจากนั้นคณะกรรมการคณะทำงานจัดงานวันดินโลกจังหวัดลพบุรีได้ประชุมหารือแนวทางการจัดงานวันดินโลกของจังหวัดลพบุรีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาทรัพยากรดินเพื่อการเกษตรรวมทั้งสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวันดินโลกและให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน